สวัสดีทางผู้สมที่กำลังติดตามผู้สมยินดีตอนครับเข้าสู่ซ่องมีเปียเสาอาคาผู้ได้ย<อ>มื้อนี้เปียก่อยูไ้คือเก่าเนาะทุกคน<อ>นี่เปตัวนี้เนาะปกติเนาะแล้วมื้อนี้เปียอ่อยูไ้แต่บ่ได้เสียแยาอีอย่างแล้วนาอตอนนี้เปียก่อพาทุกคนมาคุดมันนอเวลาได้คุดมันเราพอว่าบานต้นมันก่ตใต้แล้วเป็นเรื่องใดก่ติดตามผู้สม ต่อได้เลยเนาะมันตัวนี้เนาะเลือดดินดีรักโนทุคนเพราะว่าเขาเฮ็ดนาเราปูอยู่นากรบได้เนาะมีติจะัดได้ปูกอยู่ไ้เท่านั้นเนาะมันตัวนี้นัจีแมนเอินว่ามันดามเนาะทุกคนอันนี้ภาษาลาวเด้อแล้วก็ภาษาไทยเปียกรบหูเนาะว่าเขาเอินนั่นใดและภาษาคานีเอินว่ามันชุวชิวฉี่เนาะเป็นนั่ใดมีหูหันลักษณะนั่ใดเขาไปติดตามน้ำกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เปียสิเกียมแล้วนพราะว่าอุปกรณ์การขุดก็มีอ่ามีแว็กโนทุกคนแบบเสียงายเนาะทุกคนเนาะเครื่องมันตายมดแล้วเนาะกกมันนะที่จริงอะนะกกตัวนี้งามงามเนาะมันยาออกสี สีชมพูแล้วก็สีเขียวปนกันเนาะโคตรงามเนาะแต่ก็ตัวนี้หอนยางขุดแล้วเนาะมันตายเขาจีเบิงว่าหอดยารดูบ่หอนยางกับเบงแต่อยู่กกอยู่ต้นนเีเดียวเปียกขุดให้ทุกคนได้เบงเนาะมาเป็นเน้อไหนเนาะแซบอีรีเดอร์ทุกคนเนาะอร่อยมากเลย มันตัวนี้เราเอาไปต้มน้ำหวานนี่ยังก็ได้ทุกคนไม่น้อยเนาะตัวนี้มันอ่าเป็นมากอยูถึงต้นเนาะเป็นกกมันแท้ๆจีใหญ่กว่านิดหนึ่งเนาะนี่มันยืดถึงกว่ามีแบบนี้เนาะทุกคนไน,น้อยแบบนี้เขามีแต่เอาไว้ปลูกแนวพันุนเนาะเห็ดแนวพันเอาไว้ปลูกยีน้าเนาะแต่กะคือตอนนี้เปียกีพาทุกคนไปคุดเจ้าต้นแท้ๆเลยว่ามีหลายรือน้อย วัดใจมดเลยทุกคนคะตอนนี้สวยมากเลยในเป็นสีแดงหน้าทางจังเลยอันนี้กินดิฟก็ได้นะจ๊ะกินดิฟก็ได้เนาะแต่ย่ามืนๆน,น้อยหนึ่งเนะาะเขาเผาหรือว่าต้มกินแล้วแซบนึ่งกินแห่งแซบเนาะทุกคนเขาต้มหวานต้มย่างนี่โอ้ยโคตรแซบเลย อันนี้เนาะมันเป็นมาตาเครื่องนี่ก็เป็นเนาะทุกคนอยู่หนาดินก็เป็นนี้คือตัวนี้เนาะมันยูหนาดินเลยเนาะบัได้ยูในดินเนาะมันเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่อันนี้ก็แมนมืดนะไทย อ no ัจเจรเนี่ยเธอะีน่าได้ไหีน่ะมึงแกวันเธอเันนี้เธออยู่อะไรไม่ยูอายุไม่พ้ขาโอเคลู้บ่บค่อยเป็นมากเนาะทุกคนมันน้อยเนาะ เลือดดินไหลที่สุดเลยมันตัวนี้นะเขาปุ๊กอยู่ใส่ล้วบอสิเป็นมากนอะนเลือดแต่บอนดินง,งามเราจังเป็นมากเนอะทุกคนและตัวนี้ก็ยังน้อยเนาะเพราะว่ามันปุ๊กบัวืดินเนะาะมอเชิดดูด้ โอ้โอาแตกเลยมันเข้าเลืกเนาะมันประเภทนี้เข้าเลืกบอคือมันดำนเนาะอันนี้ภาษาข่าอินว่าหมังผูเนาะทุกคน บ่แมันดำเด้อเนาะอันนี้เหลืองเหลืองเนาะมีลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นมากแล้วเขาจะได้คุดตังหักตัวนี้เนาะทุกคนอันนี้มันหักมันเนาะหลังจากเขาไปคุดเราจะเห็นเนาะนี่มันเห็นแล้วเนาะทุกคนเห็นบอนี่อันนี้เด้อมันมันเนาะแล้วก็มันเข้าเลึกเนาะบางอันก็หักไปเหยาแล้วก็เลึก แต่ตัวนี้มีรสรับหวานกว่าแซฟทั้งแซฟคือกันเนาะแต่กับตัวนี้มีรสซับโอหว,าน,วานกว่าตัวมันดำเนาะแล้วเบลตัวนี้แมนแบบนี้เด้อแล้วก็กกมันมีหนาน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเจอแล้วทุกคนเล็กน่ารัก <laughs> เล็กๆแบบนี้ทานแล้วอร่อยนะคะอืมนี่นี่เน่ยูทีเด้ เกียบคุดบ่เมิดนอนทุกคนเหมืนจักว่ามันยังบ่ตายเถือเนาะรอเกียไปคุดแล้วมันมันก็ยังอ่อนอยู่ก็เลยว่าจงไว้สิมาคุดสุดหน้าเนาะเพราะว่าอายบอนหนอยู่แถวนั้นก็ปลูกหลายเนาะยังคุดบ่เมดเถือมื้อนี้คุดแต่มันดามันไปก่อนเนาะ ทุคนเนาะทีเปียไปขุดมันมือนี้เนาะว่าจิไพขุดอ่ามันดำเนาะแต่กแบบบ่มีไหลฮะเนาะก็เลยว่าขุดปนเปกันมาเนาะหนึ่งก็คือมีมันดำแล้วก็สองก็คือบู้ภาษาเราเนาะก็คือมันผูฮันนี้เนาะแล้วก็ตัวที่สามก็คือมันแก้วเนาะทุกคนมันแก้วนี่อ่ามันแก้วกับมันผูนี่เปียขุดบม่มดเนาะ ยังบทันแกเ่อเนาะมันแก้วก็คือกันเพราะว่ามันกําลังเป็นมากอยู่เนาะมามันโบเกก็เลยว่าจงไว้ให้เป็นแนวพันปีหน้าเนาะก็เลยว่าอ่าโบได้ขุดเมิดเนาะขุดน้อยหนึ่งเนาะต้นหนึ่งสองต้นพอไปกินอยู่บ้านเนาะนะตอนนี้เปียกค่ะ กีเกมเครื่องไปเฮืองแล้วไปเฮือนแล้วเนาะทุกคนแล้วตัวที่สามก็คือทุกคนนาจีเคยเห็นแล้วเนาะอันนี้บดแมนบดแมนบอเ้อทุกคนเนาะอันนี้แมนตัวนี้แมนเพืกนะ็กเนาะเพื็กนี่อันนี้เพื็กก็มีหลายแบบเนาะตัวนี้แมนเพื็กหอมเด้อทุกคนเนาะเพื็กหอมตัวนี้เนาะเปียมักที่สุดก็คือเวลาเฮา วางว่างล้วมาต้มหวานกินเนาะทุกคนมันแซบอี่ีเนาะแบบเฮาโบเซอร์น่ะกะทิมะเผาอ,อยั่งก็ได้เนาะเพราะว่าความหอมตัวน,นี้น่ะมันแทนได้สิบเท่าของกะทิมะเผาเนะฉะนั้นอันนี้ต้มหวานเนะเาะนีแติใซ่น้ำอ้อยแล้วกับขันมาเครื่องอะไรทําไมเฮายสเซ็ใส่ได้เนาะแต่กัความหอมนี้คือกะทิมะเผาอ,อย่างโบเซอร์ก็ เนาะเพราะว่ามันหอมอยู่ในโต๊ของมันอยู่แล้วเนาะตัวนี้นะแต่ก็เพื่อจานนี้ก็อ่าจานนึงก็บ่หอมเนาะแต่ตัวนี้มันสนิทจะหอมเนาะแล้วตัวนี้ตัวนี้เวลาไปปลูกเนาะเวลาเขาปลูกเขาก็ปุ๊กแต่แบบแตบบ่นี่สื่อๆเนาะทุกคนแบบน้อยๆแบบอ,อันนึงสื่อๆเนาะแต่กับอ่าตอนนี้กับฮอตได้ยำขุดแล้วเนาะขุดไปกินยูเฮือนเนาะ ตัวน,นี้ก็ได้เกิดลูกไหลพร้อสุขามเนาะทุกคนมันเทาปุ๊กน้อยเดียวซืสอเนาะแต่ก็ได้ไหลเติบเนาะคือเพื่อตัวน,นี้เนาะแต่มันดำอีอย่างนี้บุกค่อยบุกค่อยดินเนาะก็เลยบาบาได้ไหลเนาะเพื่ <laughs> <laughs> อตัวนี้นะํามันมีลูกไหลกว่าไก่แม่อีกเนาะทุกนะคนเ <laughs> บิ่งแม่ตัวแม่มันอันนี้เด้อเนานะ แล้วก็ลูกมาป๊าโคตรใหญ่เลยแต่หัวบกค่อยยาวบันไดน,น้อ,พอเพราะว่าแม,ม่มันน้อยเน้องก็เลยว่าลูกมันก็น้อยปลุกปล่อปลแกล่ดดดดน้องทุกคน <ś c oughs> มื้อนี้เปียดได้สานี่น้องทุกคนประเีทมันเนาะตอนนี้ก็วเกียมเครื่องกำลังจิกลับบานเนาอทุกคน พักาดตัวน,นี้จีเฮ็ดพักาดส้มเนาะโคตรใหญ่เลยวายนแะล้วตอนนี้ก็แรงแล้วเนาะทุกคน เปียจะได้กลับบ้านแล้วนะเนเาะเนรยกอฟ้าทุกคนอ่ากดไลค์กดเชร์ให้เปียเด้อเพื่อให้กำลังใจใเปียในการฮิดคลิปต่อไปพอแล้วทุกคนเนาะคลิปนี้จบแล้วเนาะ